สวัสดีครับทุกคนวันนี้จะพาท่านผู้ชมทุกๆคนนะครับ ไปดูการทำกิจกรรมนะครับ ในเรื่องของ เศรษฐกิจพอเพียงนะครับ ภาพที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่นี้ก็จะเป็นทุ่งรวงทองก็คือ ทุ่งนานะครับ เป็นข้าวแล้วก็จะมีในส่วนของนะฮะทุ่งนาแล้วก็มีที่พักเป็นโคกหนองนานะครับ ก็จะมีการทำสวนไร่นาสวนผสมตามโครงการ1ตำบล1กลุ่มเกษตรทฤษฎีใหม่นะครับ ก็จะเป็น ตรงนี้ก็จะมีกล้วย มีผลไม้ต่างๆนะครับที่ พาท่านผู้ชมไปดูนะครับ ก็จะมีคนเฝ้าสวนนะครับ แล้วก็จะมีอ่างเก็บน้ำนะครับ และหลังจากนั้นนะครับ เราก็จะมีอาหารนะครับ เป็นอาหารบ้านๆปลานึ่งนะครับ กบทอดนะครับ แล้วก็จะมีนะครับ เชฟนะครับที่คอยดูแล อาหารการกินนะครับพี่ชาตินะครับเป็นเกษตรกรทฤษฎีใหม่ที่คอยดูแลพื้นที่นะฮะตรงบริเวณ ตำบลคอนสวรรค์นะครับอำเภอคอนสวรรค์จังหวัดชัยภูมินะครับ วันนี้นะก็จะมีกบนะครับทอดกระเทียมนะครับ นะฮะหลังจากนั้นนะครับก็จะมีอาหารนะครับข้าวหวานนะครับอันนี้แกง นะฮะ เห็ดนะครับ ผัดชาปลาคลังนะครับ หมดเวลาลงแล้วนะครับ ก็น่ากินนะครับ หลังจากที่รับประทานอาหารเสร็จนะครับ ก็จะมีอาหารต่างๆนะครับนี่ตามนี้นะครับ อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์นะครับ ก็เดินดูสวนต่อไปนะครับ หมดเวลาลงแล้วนะครับบ๊ายบายครับ สวัสดีครับ